สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอธิบายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง และมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องการบอกเลิกสัญญาหมั้นและของหมั้นค่ะ การบอกเลิกสัญญาหมั้นอาจเกิดขึ้นได้เป็นสองกรณี คือ มีเหตุสำคัญอันเกิดแก่หญิง ชายมีสิทธิบอกเลิกสัญญาหมั้น และมีเหตุสำคัญอันเกิดแก่ชาย หญิงมีสิทธิบอกเลิกสัญญาหมั้น สำหรับผลที่ตามมาจากการบอกเลิกสัญญาหมั้นคือ เรื่องของหมั้นที่จะต้องคืนหรือไม่ จะต้องพิจารณาก่อนว่า มีเหตุสำคัญเกิดขึ้นจากหญิงหรือชาย ถ้ามีเหตุสำคัญอันเกิดแก่หญิง หญิงต้องคืนของหมั้นแก่ชาย แต่ถ้ามีเหตุสำคัญอันเกิดแก่ชาย หญิงไม่ต้องคืนของหมั้น ซึ่งมีรายละเอียดคือ หนึ่ง กรณีมีเหตุสำคัญอันเกิดแก่หญิงคู่หมั้น ตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บัญญัติว่า ในกรณีมีเหตุสำคัญอันเกิดแก่หญิงคู่หมั้น ทำให้ชายไม่สมควรสมรสกับหญิงนั้น ชายมีสิทธิบอกเลิกสัญญาหมั้นได้ และให้หญิงคืนของหมั้นแก่ชาย กรณีนี้เป็นกรณีมีเหตุสำคัญอันเกิดแก่หญิงคู่หมั้น เหตุสำคัญอันเกิดขึ้นนี้อาจเป็นเหตุอย่างหนึ่งอย่างใดซึ่งอาจเกิดขึ้นจากตัวหญิงเองหรือไม่ก็ตามที เช่น อาจเป็นอุบัติเหตุ ตัวหญิงเองเป็นผู้ก่อให้เกิดขึ้น หรือบุคคลอื่นก่อให้เกิดเหตุขึ้นก็ตาม ถ้าเหตุสำคัญที่เกิดขึ้นนี้มีความสำคัญต่อคู่สัญญาหมั้นอีกฝ่ายหนึ่งถึงขนาดไม่สมควรสมรสด้วยแล้ว เช่นนี้ก็มีสิทธิบอกเลิกสัญญาหมั้นได้ แต่อย่างไรถึงจะเป็นเหตุสำคัญถึงขนาดที่ไม่สมควรสมรสด้วย ในกรณีนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาก่อนว่า มีการตกลงกันในเรื่องใดไว้เป็นพิเศษหรือไม่ ถ้าคู่สัญญาหมั้นได้แสดงเจตนาไว้ในขณะทำสัญญาหมั้นว่าจะถือเหตุใดเป็นเหตุสำคัญในอันจะใช้สิทธิบอกเลิกสัญญาหมั้น และคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งได้ตกลงแล้ว หากเกิดเหตุนั้นขึ้น ย่อมใช้สิทธิบอกเลิกสัญญาหมั้นได้ เช่น ชายถือเอาความบริสุทธิ์ของหญิงเป็นสำคัญ หากหญิงต้องเสียความบริสุทธิ์ไปด้วยประการใด ชายจะใช้สิทธิบอกเลิกสัญญาหมั้น ดังนี้ถ้าต่อมาหญิงถูกข่มขืนกระทำชำเรา แม้โดยปกติจะถือเป็นเหตุบอกเลิกสัญญาหมั้นไม่ได้ แต่เมื่อมีเจตนาแสดงต่อกันไว้เช่นนั้น ชายย่อมใช้สิทธิบอกเลิกสัญญาหมั้นได้ เป็นต้นค่ะ ก็จะต้องพิจารณาถึงลักษณะโดยทั่วไปของวิญญูชนในสังคม วัฒนธรรม จารีตประเพณี และอื่นๆประกอบกันว่า ลักษณะอย่างไรจะเป็นเหตุสำคัญอันไม่ควรจะสมรสด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คำพิพากษาฎีกาที่ หกสี่ศูนย์ทับสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ชายหญิงทำพิธีแต่งงานกันตามประเพณี แต่หญิงไม่ยอมร่วมประเวณีหลับนอนกับชายฉันสามีภริยา โดยแยกไปนอนเสียคนละห้องกับชาย ประมาณสิบวัน ต่อมามารดาของหญิงบอกให้ชายพาหญิงเข้าห้องเอง ชายจึงเข้าไปจับเอวหญิงออกมาจากห้องที่หญิงนอน หญิงฉวยแจกันตีศีรษะชายแตก แจกันหักแล้วยังใช้แจกันตีชายถูกโหนกแก้มเป็นบาดแผลต้องเย็บถึงเจ็ดเข็ม ชายจึงกลับบ้านและไม่ยอมจดทะเบียนสมรสกับหญิง ดังนี้ถือได้ว่าการกระทำของหญิงเป็นเหตุผลสำคัญอันพอที่จะทำให้ชายปฏิเสธไม่ยอมสมรสกับหญิงตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เดิมได้ ชายจึงมีสิทธิเรียกของหมั้นคืนจากหญิงได้ หรือตามคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งสองสามห้าทับสองพันห้าร้อยหก การที่หญิงคู่หมั้นนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานซึ่งชายอื่นขี่เพื่อไปดูภาพยนตร์ในเวลากลางคืน มีเพื่อนไปด้วยกันราวเจ็ดถึงแปดคน แล้วชาวบ้านคิดเดาและลือกันว่าหญิงนั้นมีความสัมพันธ์ทางชู้สาวกับชายที่ขี่จักรยานนั้น เพียงเท่านี้ยังไม่ถือว่ามีเหตุสำคัญอันเกิดแก่หญิงคู่หมั้น หญิงจึงมิต้องคืนของหมั้น หรือคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งศูนย์สามหกทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ การที่จำเลยพาโจทก์ไปเที่ยวนอกบ้าน ทั้งในระยะเวลาก่อนหมั้นและหลังหมั้น ทั้งกว่าจำเลยจะแต่งงานกับโจทก์ก็เป็นเวลาภายหลังหมั้นนานถึงห้าเดือนเศษนั้น จำเลยย่อมทราบดีพอสมควรว่าโจทก์มีนิสัย อารมณ์ และความประพฤติอย่างไร ฉะนั้นแม้โจทก์จะเป็นโรคจิตประสาทอย่างอ่อน มีอาการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ก็ตามแต่โรคของโจทก์ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการแต่งงาน สามารถรักษาหายได้ และพูดคุยกับคนอื่นรู้เรื่อง ฉะนั้น เมื่อจำเลยแต่งงานและอยู่กินฉันสามีภริยากับโจทก์เป็นเวลาสามเดือนเศษ แล้วจะอ้างนิสัย อารมณ์ และความประพฤติของโจทก์มาปฏิเสธไม่ยอมไปจดทะเบียนสมรสกับโจทก์ ย่อมไม่มีเหตุที่จะรับฟัง พฤติการณ์ดังกล่าวถือไม่ได้ว่าเหตุที่ไม่มีการสมรส โดยมีเหตุผลสำคัญอันเกิดแก่โจทก์ โจทก์จึงไม่ต้องคืนของหมั้น เป็นต้นค่ะ และในกรณีต่อมาเป็นกรณีที่มีเหตุสำคัญอันเกิดแก่ชายคู่หมั้นนะคะ ตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บัญญัติว่า ในกรณีมีเหตุสำคัญอันเกิดแก่ชายคู่หมั้น ทำให้หญิงไม่สมควรสมรสกับชายนั้น หญิงมีสิทธิบอกเลิกสัญญาหมั้นได้ โดยมิต้องคืนของหมั้นแก่ชาย กรณีนี้ก็เป็นเช่นเดียวกับมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง แต่เป็นกรณีมีเหตุสำคัญอันเกิดแก่ชายคู่หมั้นทำให้หญิงไม่สมควรสมรสกับชายนั้น เหตุสำคัญอันเกิดแก่ชายนี้ ก็เช่นเดียวกับกรณีเหตุสำคัญอันเกิดแก่หญิง คือ อาจเป็นอุบัติเหตุ ตัวชายเองก่อให้เกิดขึ้นหรือแม้แต่ตัวหญิงเองจะเป็นผู้ก่อให้เกิดขึ้น หญิงก็มีสิทธิที่จะบอกเลิกสัญญาหมั้นได้ และไม่ต้องคืนของหมั้นให้แก่ชายด้วย ยกตัวอย่างเช่น คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งสองสามห้าทับสองห้าศูนย์หก ชายคู่หมั้นหมิ่นประมาทหญิงคู่หมั้น ซึ่งเป็นการร้ายแรงตามความหมายในเหตุหย่า ย่อมเป็นเหตุผลสำคัญอันเกิดแก่ชายคู่หมั้น ซึ่งหญิงคู่หมั้นจะไม่ยอมสมรสกับชายนั้น โดยมิต้องคืนของหมั้นได้ หรือคำพิพากษาฎีกาที่ สองสามสี่ทับสองพันห้าร้อยแปด การที่ชายคู่หมั้นเลี้ยงหญิงโสเภณีไว้เป็นภริยาอยู่ในบ้านเป็นการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อจิตใจหญิงคู่หมั้นอย่างร้ายแรง จึงเป็นเหตุผลสำคัญอันเกิดแก่ชายคู่หมั้น หญิงคู่หมั้นจึงมีสิทธิขอถอนหมั้นและมีสิทธิจะไม่ไม่ต้องคืนของหมั้น หรือคำพิพากษาฎีกาที่ สามเจ็ดสามหนึ่งทับสองพันห้าร้อย สามสิบสาม โจทก์ได้หญิงรับใช้ในบ้านโจทก์เป็นภริยามาเป็นเวลานาน ถือได้ว่าโจทก์อุปการะเลี้ยงดูและยกย่องหญิงอื่นฉันภริยาอยู่ จึงมีเหตุสำคัญอันเกิดแก่โจทก์ทำให้จำเลยซึ่งเป็นคู่หมั้นของโจทก์ไม่สมควรสมรสกับโจทก์ จึงมีสิทธิบอกเลิกสัญญาหมั้นได้ โดยไม่ต้องคืนของหมั้นให้แก่โจทก์ เป็นต้นค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบการอธิบายเพียงไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ